นี่บ่ที่เขาเอิ้นว่าเชฟกระทะแตก ขนาดเหล็กยังย่นได้เสยครับ เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง แตกอีกแล้วครับ กระทะ กระทะเบอร์ 22 ครับ นี่กระทะใหม่สั่งในแอปออนไลน์มา พอดีในร้านเขาบ่มีเบอร์ 22 ก็เลยเอาเบอร์ 20 มาลองใช้เบิ่ง กระทะเหล็กก่อนจะใช้ต้องเอามาเผาก่อนเด้อครับ เผาให้ไหม้จนแดงพุ้นแหละครับ เผาให้ทั่วใบเลยครับ เพราะว่ากระทะเหล็กนี่เขาจะเคลือบสาร สารป้องกันสนิม หรือว่าสารหยังก็บ่ฮู้ครับ ต้องเผาออกก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยครับ สารหยังก็อยู่บ่ได้หรอกครับ เผาจนแดงขนาดนี้เลยครับ อยู่ทางร้านนี่ก็เผาสองรอบครับ เผารอบแรกจนทั่วใบแล้ว แล้วก็ล้างน้ำออก แล้วก็มาเผาอีกรอบหนึ่ง แล้วค่อยไปล้างน้ำออก กระทะซุมื้อนี่ก็เฮ็ดมาบางๆ ครับ เบอร์ 22 นี่ ปีหนึ่งผมจะใช้อยู่ประมาณสามใบพุ้นล่ะครับ รั่วเร็วๆ ซอดดูแฮงครับ แตกเร็ว เพราะว่าอยู่ทางร้านนี่ใช้ไฟแฮงครับ เวลาผัดราดหน้าผัดเส้นนี่ ก่อนจะผัดนี่ ต้องเผากระทะให้จนก้นกระทะแดงพุ้นครับ เส้นมันถึงจะบ่ติดกระทะ เจอไฟฮ้อนๆ ทีนี้ก็ดุ้งขึ้นครับ ดุ้งขึ้นผัดบ่ม่วนก็เคาะ เคาะลง เคาะไปเคาะมาก็แตกก็รั่วครับ นี่บ่ที่เขาเอิ้นว่าเชฟกระทะแตก เชฟกระทะซอด นี่ครับ เผาจนไหม้ทั่วกระทะพุ้นเลยครับ บ่ให้เว้นแม้แต่จักหม่องเลยครับ เพราะว่าเขาเคลือบสารมา เผารอบแรกแล้วก็ต้องล้างออกครับ แล้วก็ไปเผาอีกรอบหนึ่ง กระทะรั่วนี่ก็มีประโยชน์อยู่เด้อครับ เคยเอาไปเฮ็ดเตาย่างนะครับ ดังไฟใส่นี่แล้วก็เวลาย่างหมูย่างหยัง ก็เอาเหล็กย่างข้างย่าง หมูมันๆ นี่ไฟบ่ค่อยลุกครับ เคยเอาไปย่างหลายเทื่อเลยครับ หรือว่าใผจะเอาไปคั่วบักพริกก็ได้ครับ คั่วพริก ตำพริกป่นนี่ก็ได้ครับ ใผต้องการกระทะรั่วกระทะซอด ให้ฟรีนะครับ มาเอาเลยครับ อยู่ร้านหลายแฮงครับ เคยเอาให้พ่อใหญ่ขายไข่ปิ้งเพิ่นเอาไป มันใบใหญ่โพดเพิ่นว่า เพิ่นเอาไปเฮ็ดเตาปิ้งไข่เพิ่นน่ะ พ่อใหญ่ไข่ปิ้งที่มาขายอยู่หน้าร้าน ให้ใบใหญ่ไปเพิ่นก็เอา เพิ่นว่าไว้ถ้าคั่วบักพริกเพิ่นว่า ก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมาลองผัดเส้นเบิ่งครับ นี่เผารอบสองแล้วครับนี่ เผารอบสองแล้วก็ล้างออกอีกครับ ล้างออก สิมาลองผัดเส้นเบิ่งครับ ผัดเส้นดีอยู่ครับ กระทะฮ้อนเร็วครับ แต่ว่าเฮ็ดน้ำราดหน้าบ่คือครับ กระทะน้อยไป ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วมันล้นกระทะครับ เพราะว่าเวลาเฮ็ดน้ำราดหน้านี่จะเฮ็ดน้ำทีละสี่กระป๋อง กระทะนี่เฮ็ดได้สามกระป๋องก็เต็มล้นเลยครับ ต้องได้เอาไว้ผัดซีอิ๊วล่ะนี่ครับ กระทะนี่เอาไว้ผัดซีอิ๊ว ค่อยสั่งใหม่ครับ ร้านประจำที่ซื้ออยู่ในบุรีรัมย์นี่เพิ่นก็เหมือนเพิ่นกำลังสั่งอยู่ครับ กระทะแบบนี้ในบุรีรัมย์มีขายอยู่ร้านเดียวครับ ก็เลยลองสั่งเบิ่งทางแอปออนไลน์เบิ่ง ในแอปก็เพิ่นบ่มีเบอร์ 22 เอาเบอร์ 20 มาก็ว่าแต่สิพอดีบ่พอดีครับ น้อยไปครับ ต้องใส่เบอร์ 22 คือเก่าครับ เพราะว่าเวลาเฮ็ดน้ำราดหน้าอยู่ทางร้านนี่ก็เฮ็ดทีละหลายๆ เต็มหม้อใหญ่ๆ นะครับ ถึงจะทันครับ นี่ครับ ผัดเส้นผัดดีอยู่ครับ เสร็จแล้วครับ